เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับก่อนที่จะไปกันที่ภูทับเบิกอีกครั้งนะครับ
ค่ะ
นิดเดียวนิดเดียวเอาตรงนี้นิดหนึ่งก่อน
อืม เรื่อง
เรื่องรับจ้างเดินบัญชี
ค่ะ
เพื่อเอาไปโชว์ใครก็แล้วแต่
อืม ใช่ค่ะ
ตอนเช้านะฮะเราบอกว่ามีคนรับจ้างทำ statement ปลอม
อืม
เพื่อนำไปใช้ทำวีซ่าบ้างเอาไปใช้ประกอบการขอสินเชื่อบ้างประมาณนั้น
ใช่ค่ะ เงินกู้ต่าง
ก็มีคนโทรมีก็มีคนไลน์เข้ามาให้ข้อมูลทำให้เราเริ่มกระจ่างแจ้งนะเขาบอกวิธีการเขาไม่ได้ปลอมนะ
ๆอืม เออ statement อะจริง แต่กระบวนการอะ
แต่วิธีแต่ว่าวิธีการเขาเขาทำอย่างนี้ผมผมรับจ้างคุณเป็นลูกค้า
ค่ะ อยากจะได้สักหกเดือน statement สวยๆ
ประมาณนี้
อืม
แล้วผมมีเงินนะ
อืมแต่ไม่มี
ผมก็จะเอาผมก็จะเอาเงินของผมเนี่ยเข้าเข้าออกออกบัญชีที่เป็นชื่อของคุณอมรรัตน์ซึ่งเป็นลูกค้า
อมรรัตน์ ก็เอาบัญชีไปฝากไว้คุณดนัย เอ ที เอ็ม ก็ไว้ที่คุณดนัยจัดการให้หน่อยสิ
มีใบฝากใบมอบฉันทะมี เอ ที เอ็ม มี book bank มีทุกอย่างผมจะเก็บไว้หมด
ใช่ ใช่ ช่วยเอาเงินเข้าออกให้หกเดือนเดี๋ยวเดี๋ยวจะต้องไปกู้
แต่ไอ้เงินที่เข้าออกเนี่ยมันเป็นเงินของคนที่รับจ้างเดินบัญชี
ของคุณดนัยนั่นแหละ สมมติอ่าใช่
นั่นแหละโอเค โอเคพูดกันอีกคำคือต้องเปลี่ยนใหม่ไม่ใช่ปลอม statement
เออ
แต่มันเป็นการปลอมเครดิต
เออ
ปลอมเครดิต
อ่ะแล้วอย่างนี้แบงค์ที่จะปล่อยกู้เขาจะตรวจสอบได้ยังไงล่ะ
ไม่รู้
อืม
อ่ะตัดกลับมาที่เรื่องนี้
เป็นเรื่องของแบงค์ละ
ตัดกลับมาที่เรื่องนี้เรื่องภูทับเบิกดีกว่า
ค่ะ
ไม่ต้องเขย่าขวดแล้วนะครับจำได้นะครับมีคนโทรไปขู่ฆ่าเจ้าหน้าที่ที่สนธิกำลังกันเข้าไปรื้อรีสอร์ทที่ภูทับเบิก
อืม
เรื่องใหญ่ขนาดต้องมีการสั่งแม่ทัพภาคที่สามนะครับลงไปให้คำให้ความคุ้มครองประมาณนั้น
ค่ะ ดูแลแล้วก็ไปสืบเสาะเลยที่มาที่ไปของมือโทรขู่เนี่ยแหละ
แต่ล่าสุดมีข่าวว่าเขารู้ตัวเขารู้ตัว
รู้ตัวละ คนโทรขู่ละ รู้ตัวละว่าเป็นใครละ
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปกันที่
นายอำเภอหล่มเก่า
นายอำเภอหล่มเก่า
หนึ่งในคนที่ถูกขู่ด้วยเป็นหนึ่งในสามที่ถูกขู่ทางโทรศัพท์ด้วยนะคะ คุณชาญชัยสอนศรีวิชัยค่ะ
เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะฮะ
ใช่ค่ะ จะได้ไปอัปเดตกัน
ตอนนี้ปฏิบัติการรื้อรีสอร์ทนี่ราบไปหมดแล้วมั้ง
ค่ะ ในส่วนของภูทับเบิก
ในส่วนของภูทับเบิก
ใช่ค่ะ
ราบนะฮะ
ในล็อตที่กำหนดไว้เนี่ยค่ะล็อตสุดท้ายสัปดาห์ที่แล้วก็เสร็จสิ้นกันไปเรียบร้อย
เอาแล้วครับ
ไปกันที่คุณชาญชัยสอนศรีวิชัยค่ะ นายอำเภอหล่มเก่านะคะ จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สวัสดีค่ะ คุณชาญชัยคะ
สวัสดีครับ
ท่านนายอำเภอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่ะยังไม่ได้นะคะ เดี๋ยวต่อสายนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวรอสายสักครู่นะคะ อ่า เดี๋ยวสักครู่สักครู่นะคะ ต่อสายนายอำเภอหล่มเก่าเข้ามาพูดคุยอัปเดตกันนะคะ กรณีภูทับเบิก
อืมเขาบอกเขารู้ตัวแล้ว
แล้ว รู้ตัวแล้ว ท่านนายอำเภอเป็นหนึ่งในสามที่ถูกขู่ฆ่าวันนั้นด้วยนะคะ วันที่เกิดเหตุช่วงเที่ยง
เอาเป็นหนึ่งในสามใช่ไหม
เป็นหนึ่งในสามด้วยนะคะ
อืม
อืม
ใจถึงดี
อืม
ขณะที่รอสายในอำเภอหล่มเก่านะครับทำให้ผมนึกถึงอีกพื้นที่หนึ่งซึ่งน่าจะจบลงด้วยการที่ ต้องถูกรื้อด้วยก็คือรีสอร์ทแถวแถวเขาค้อ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เขาค้อจำได้ไหม
เขาค้อจำได้
เขาค้อ
อ่า มาแล้ว
เดี๋ยวนะ
ไปกันที่คุณชาญชัยศรศรีวิชัยนะคะ นายอำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอคะ
สวัสดีครับ
ครับครับผมครับผม
ครับ
ค่ะ
คุณชัยชัยครับรู้ตัวแล้วใช่ไหมครับว่าคนโทรขู่ฆ่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นใคร
อ่ายังไม่รู้ฮะผมยังไม่รู้ฮะที่ผมยังไม่รู้นะฮะแต่เป็นเรื่องของฝ่ายความมั่นคงอันนี้ผมไม่ได้อ่าไม่ได้ไปยุ่งเกี่ยวด้วยทางทางทางเขาดำเนินการเอง
อ๋อครับครับตรงนี้ผมคงไม่ไปถามชื่อนะฮะแต่ว่าแต่ว่าเท่าที่รู้ข้อมูลกันในพื้นที่ก็คือ
อืม
พอจะรู้แล้วคนที่โทรขู่เนี่ยเป็นเป็นใครใช่ไหมฮะ
อันนี้ผมตอบให้ไม่ได้นะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของตำรวจนะแต่ก็คงรู้แล้วล่ะ นะเขาเขา แต่พูดพูดไม่ได้นะผมพูดไม่ได้
อ๋อฮะฮะเข้าใจเข้าใจ
อ่าโอเคพูดไม่ได้
ตกลงตกลงมีคนเดียวหรือเปล่าเนี่ย
คนเดียว
คนเดียว
คนเดียวแต่ว่า
โทรหลายครั้ง
ครับ
เขาโทรหลายครั้งแล้วโทรโทรเข้าไปขู่หลายคนประมาณนั้นนะฮะ
ใช่ใช่
เป็นคนเดียวกันเลยใช่ไหมอืม
อืมอืม
เป็นเสียงคนเดียวกัน
เสียงคนเดียวกันขู่ทั้งสามคน
เห็นบอกว่าคนที่โทรเข้ามานี่มีการดัดเสียงด้วยนี่ใช่ไหมฮะ
อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าบางบางทีหรือแต่ยืนยันว่าคนเดียวกันที่โทรหาผมนะ
อืมอืมเสียงเสียงนี่เป็นเป็นเป็นชาวม้งในพื้นที่หรือเปล่าเนี่ย
อ่า ไม่แน่ใจครับอย่าไปพูดอย่าอย่าไปกล่าวหาอย่างนั้นดีกว่านะครับ
อืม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 
นะครับเพราะว่าสำเนียงคนเนี่ยมัน มันมัน ถ้าไปกล่าวหาอย่างนั้นมันก็ ผมว่ารอข้อมูลทางฝ่ายความมั่นคงดีกว่า
โอเคเอาเป็นว่าในเบื้องต้นตำรวจเขาคงจะรู้ตัวและก็กำลังจะขอออกหมายจับกันนะฮะก็รู้กันประมาณนี้นะฮะ
อืม
ครับครับ
ส่วนเรื่องของการรื้อรีสอร์ทก็เรียบร้อยดีก็หมดแล้วไม่มีปัญหาแล้วครบแล้ว
ครับ
ครบตามเป้าหมายแล้วนะฮะ
ครับ ครับก็
มันเหลืออย่างเดียวก็คือ การฟื้นฟูพื้นที่แล้วก็การฟื้นฟู ชาวม้งที่ที่ที่เขามาทำธุรกิจรีสอร์ทนะฮะตรงนั้นมันตกผลึกหรือยังครับว่าเราจะทำกันอย่างไรครับ
การฟื้นฟูเนี่ยเป็นเรื่องของกระทรวง พัฒนาสังคมนะและความมั่นคงของมนุษย์นะครับอันนั้นอันนั้นเขาก็ดำเนินการตามแผนตามแผนของเขาไป
ครับ ครับ
นะครับในส่วนปฏิบัติการที่ทำอยู่เนี่ยดำเนินการตามคำสั่งของหัวหน้าคสช.คำสั่งที่
ครับ
สามสิบห้าทับสองห้าห้าเก้า
ครับ
นะครับนะต้องแยกกันให้ชัดเจนนะต้องแยกให้กันให้ชัดเจนอ่า
ครับ ฮ่าฮ่าฮ่า ครับครับครับ
ครับผม
เออทีนี้การการที่จะให้ทางออกแก่ชีวิตของชาวม้งที่เขาถูกรื้อรีสอร์ทเห็นบอกว่าก็กำลังคิดกันอยู่ว่าจะอะไรอย่างไรตรงนี้มีความชัดเจนไหมครับ
ความชัดเจนเนี่ยก็คืออย่างอย่างวันพรุ่งนี้เขาก็จะมีการประชุมเขาทางกระทรวงพมเขาก็เชิญประชุมที่ศาลากลางนะครับ
ค่ะ
เขาเขาเขาก็จะเป็นแกนหลักนะครับเขาเป็นแกนหลักในการในการฟื้นฟูเขาก็ต้องมากรองคนว่าคนกลุ่มไหนมีคนกลุ่มไหนบ้างนะครับก็คือแต่แกนหลักนี่ก็คือกลุ่มของพี่น้องที่อยู่บนทับเบิกนี่แหละครับเป็นหลัก
อืม
นะครับ
อืมครับครับเพราะว่าถ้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 าไม่หาทางออกให้กับพวกชาวม้งประเดี๋ยวมันก็จะมีปัญหาในพื้นที่อีก
เขาหาอยู่แล้วฮะ เขาเขาคือคือจริงๆเขาเตรียมไว้หมดแล้วนะในรายละเอียดเนี่ยฮะทางทาง
ค่ะ
ทางกระทรวงพัฒนาสังคมเนี่ยเขาเขาเตรียมไว้หมดแล้วล่ะนะครับแต่คราวนี้เป็นเรื่องที่ว่าในการฟื้นฟูหรืออะไรก็
พัฒนาสังคม อืม
การกรองคนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อืม
ทางเขาจะต้องเป็นผู้เข้าไปชี้แจง
อืม
นะครับจริงๆนะฮะจริงๆเนี่ยเขาก็มาทำการบ้านตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว
อืม ค่ะ
นะครับส่งคณะวิจัยเข้ามาเนี่ย
อ๋อตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว
อ่าตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วผมผมผมก็ ทำงานร่วมกับเขาเนี่ยเขาก็ขออนุญาตเข้าพื้นที่เนี่ยเขาก็ทำ
อ๋อมีการ
อืม
ทำตั้งแต่ปีห้าแปดแล้ว
เตรียมพร้อมมาก่อนหน้า
ใช่เขาเขาปูพรมสำรวจอะไร ไปในเบื้องต้นเนี่ย จริงๆพร้อมที่จะเข้าครม.อยู่แล้ว
ค่ะแต่
ครับ
นะครับครับครับ
ที่ผ่าน ที่ผ่านมาเนี่ยมีการลงพื้นที่สำรวจแต่ว่าการพูดคุยกับคนในพื้นที่ยังไม่ได้มีใช่ไหมคะยังไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมา
มีมีมีเขาคุยแล้วนะจริงเขาคุยแล้ว
หรอแล้วมันยังเกิดอะไรขึ้นค่ะ
จริงๆเขาคุยแล้วนะครับ
อืม
จริงๆเขาคุยแล้วมีหลักฐานบันทึกภาพมี มีการประชาคมอะไรอ่ะมีหมดแล้วนะเขา
อืมอืม
อ๋อเป็นระยะระยะ
ประชาคมทั้งสี่หมู่บ้านใช่เขามีแล้วฮะมีมี มีแล้วผมก็ยังไปร่วมกับเขาเลยมีการประชาคม
โอเคครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ครับผม
ทีนี้เรื่องของการที่จะให้ทางออกแก่ชีวิตชาวม้งนั้นทางกรมพัฒนาสังคมจะเป็นแม่งานละ นะครับนะครับโอเค
ใช่ครับเป็นเป็นแม่งานเขาเขาก็จะมีการอย่างเช่นทำปอดทำ ทำผักแปลงใหญ่ผักปลอดสารพิษทำตามนโยบายของรัฐบาล
อือหือ อือหือ
อ๋อมีรายละเอียดหมดละที่จะไปบอก
เนี่ยฮะ นะฮะ
โอเค
ให้
การท่องเที่ยวเชิงนิเวศอะไรเนี่ยพวกนี้อยู่ในแผนหมดแล้วนะ
โอเค โอเค
อ๋อมีแผนทั้งหมดแล้ว
การพัฒนาฟื้นฟูความเป็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยร้านค้าชุมชนเขตผ่อนปลนมีอยู่ในแผนหมดแล้วครับ
ค่ะ
โอเคเอาละครับโอเค
มีอยู่ในแผนหมดแล้ว
อืม
เดี๋ยวจะไปหาคำตอบจากกรมพัฒนาสังคมขอบพระคุณมากครับนายอำเภอครับ
ฮัลโหล
ขอบพระคุณนะคะนายอำเภอชาญชัยคะ นายอำเภอชาญชัยสอนศรีวิชัยนะคะนายอำเภอหล่มเก่านะคะจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ อืม
ได้อะไรไหมเนี่ย ได้อะไรไหมเนี่ย อ่ะโอเค พักสักครู่
ค่ะ